โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีปั๊มซอมบี้แบบโซโล่กันนะ วิธีนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีสุดเท่าที่ผมจะหาได้ในตอนนี้แล้วนะครับ เพราะว่ามีคนอยากได้วิธีการทำแบบโซโล่เนาะ เพราะว่าบางคนไม่ว่างที่จะมาทำกับเพื่อนเนาะครับ โอเค สิ่งที่ต้องเอาไปเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็แค่กดเข้าด่านคนเดียวเลยนะครับ ในโหมด standard เนาะ แล้วก็ไปที่โซโล่ แล้วก็ Liberty Falls ครับ ส่วนวิธีทำก็ไม่มีอะไรมากครับ เราแค่เดิน quest จนกว่าเราจะได้ jet gun นะครับ พอเราได้ jet gun แล้วเนี่ย
Alpha Team,
เราถึง จะมาทำ bug กันนะครับ
this is Chief of Security Blanchard. Are you a sight or sore eyes?
ตอนนี้เดี๋ยวผมแสดงวิธีการทำ quest หา jet gun แบบง่ายๆให้ดูนะครับ
I've been told
ใครที่ทำไม่เป็นนี่ดูตามคลิปผมได้เลยนะ
yesterday realized
อันดับแรกนะครับ ให้เราเก็บตังค์เพื่อไปที่โบสถ์ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปกดที่เครื่องนะ จริงๆแล้วเราต้องเข้าไปที่โบสถ์ก่อนนะครับ เพื่อไปเกิดเครื่องเนาะ แต่ว่าพอดีตาเนี้ย Groundskeeper ผมมันเกิดเร็วนะครับ เป็นซอมบี้ชาวนาที่ผมเพิ่งยิงตายมาเมื่อกี้เนาะ มันจะ drop กุญแจ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย พอผมได้กุญแจมาแล้วเนี่ย ผมก็เข้าไปในโบสถ์ก่อนนะครับ จริงๆจะเข้าไปในโบสถ์ก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเห็นว่ามันเกิดก่อนก็ข้ามก่อนก็ได้ครับ เอากุญแจ โอเค มาเปิดตรงนี้ครับ แล้วเราก็ไปหาชิ้นส่วน3ชิ้นนะครับ อย่างแรกเลยคือกุญแจเมื่อกี้นะครับ เราเก็บกุญแจเมื่อกี้มาเนี่ย ให้เราเอากุญแจไปไขกระท่อมตรงนี้นะครับ โอเค ข้างในมันจะมี handbrake นะครับ ให้เราหยิบมา เป็นชิ้นส่วนที่1นะครับ ส่วนชิ้นส่วนที่2เนี่ย ให้เราไปที่ก๊อกน้ำตรงร้านขายดอกไม้นะครับ แล้วก็ไปทำ quest เปิดวาล์วน้ำเหมือนเดิม
The hell did Riffle plan to do with that? All right, Riffle.
ส่วนวิธีที่3เนี่ย จะเป็นเอาแขน Mangler นะครับ เป็นปืนใหญ่สวมแขนนะครับ ไปยิงที่ร้าน ขายของนะฮะ แล้วก็เข้าไปคุยกองขยะให้ได้สายไฟมา มันจะเป็นของ3ชิ้นนั้นนะครับ แล้วเราก็เอาไป craft jet gun ได้เลย ร้านนี้นะครับที่เราต้องเอา jet gun มายิง แล้วก็ยิงประตูมาเลยครับ โอเค แล้วเข้าไปคุยกองขยะข้างในเนาะ ดำๆ คุยจนกว่าจะเจอสายไฟนะครับ โอเค ผมได้ละ
That's the wiring for the
ตอนนี้ผมก็ครบแล้วนะ3ชิ้น
I think that's
เราก็ไป craft jet gun ที่อพาร์ตเมนต์ข้างหน้านะครับ
Motel and slap this thing together.
ในห้องนี้นะครับ กด craft ของได้เลย พอเราได้ jet gun แล้วเนี่ย ให้เราไปตรงตึกที่ผมแนะนำให้ไปฟาร์มนะครับ ตอนนี้ขอเดินไปแป๊บนึง ที่ผมให้แนะนำตรงเนี้ยเพราะว่า ซอมบี้มันจะต้องโดดลงมาหาเรานะครับ ไม่ก็ปีนขึ้นมา มันจะมีเวลาให้เราเคลียร์ซอมบี้ได้เยอะกว่าเราไปอยู่ที่อื่นนะครับ โอเค เราจ่ายกำแพงเนี่ยครับแล้วเราก็โดดลงไปเลย วิธีทำนะครับ อย่างแรกเลยคือถือ jet gun ไว้ในมือครับ คลิกขวาค้างไว้ แล้วก็กดสับตัว E ครับ แล้วก็สับกลับมาเป็น jet gun เหมือนเดิม 3 ปุ่มนะครับ ตาม step คลิกขวาค้าง กดตัว E แล้วก็กดเลข1ครับ หรือว่าเป็นเลขอะไรก็ได้ที่เราคว้า jet gun ขึ้นมาได้ครับ บางคนอาจจะไม่ตั้งเป็นเลข1เหมือนผมเนาะ ถ้าทำถูกจังหวะมันจะไม่ขัดเลยนะครับ ถ้าใครทำจนชำนาญแล้วเนี่ยสามารถตั้ง macro AFK ได้เลยนะครับ วิธีนี้ ถ้าใครยังไม่ชำนาญแนะนำให้เล่นมือไปก่อนนะ ที่ขวานะครับ พอมันระเบิดปุ๊บให้เรารีบกด E นะ แล้วก็รีบสับกลับมาเป็น jet gun อีกครั้ง แล้วก็ทำวนไปเรื่อยๆครับ Infinity โอเค อย่างตอนเนี้ยผมกดพลาดนะครับ มันก็เลย เหลือศูนย์นะ เราต้องรอมา reload ก็ถ้าเกิดพลาดก็วนขึ้นไปใหม่ครับ พอดีผมอัดไปด้วยสอนไปด้วย มันก็เลย อาจจะมีกดพลาดนิดนึง แต่บางทีอ่ะผมก็ไปตั้ง macro นะครับ ตั้งให้มันเดินไปด้วย แล้วก็ทำ step loop เมื่อกี้ไปด้วยเนี่ย มันก็อยู่ได้จนถึง รอบ100กว่าเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราตั้ง macro ดีแค่ไหนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า